สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับเจอกันเป็นประจำอีกแล้วบน channel แห่งนี้ครับเข้ามาแล้วฝากกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามครับนี่คือรายการใหม่ของเรานะครับก็คือภาคคุยใหญ่คุยข่าวใหญ่กับภาคทุกวันที่นี่นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกกินโค้ชนะครับก็ล่าสุดโดนปลดไปแล้ว8คนด้วยกันสำหรับฤดูกาล 2025-2026 นะครับแต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวตรงนั้นนะครับมาดูผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 26 คู่สุดท้ายค่ำคืนที่ผ่านมาครับจ่าฝูงไอพีอาร์เซนอลบุกไปเยือน G-Tech Stadium ของ The Beast Brentford เสมอออกมาเท่านั้นครับ1-1 เก็บได้เพียง1คะแนนครับสำหรับจ่าฝูงก็นำไปก่อนนะครับจากมาดูเอเก้นาทีที่ 61 แล้วก็โดนลูอิสพอตเตอร์ตามตีเสมอนาทีที่ 71 10 นาทีให้หลังเท่านั้นนะครับทำให้ตอนนี้ตารางคะแนนน่าสนใจมากครับซึ่งผมในฐานะแฟนเชลซีที่ดูเป็นกลางอยู่แล้วนะครับผมได้ทายว่าอาร์เซนอลจะไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในฤดูกาลนี้นะครับผมทายอาร์เซนอลเป็นอันดับ2 4 ปีติดซึ่งเป็นสถิติที่ยังไม่เคยมีทีมไหนทำได้มาก่อนนะครับผมทายเป็นอาร์เซนอลว่าปีนี้จะได้อันดับ2อันนี้ผมทายตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้วนะฮะ ตารางคะแนนตอนนี้นำแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับ2อยู่เพียง4คะแนนนะครับอาร์เซนอล26 นัดมี57แต้มแมนซิตี้26 นัดมี53แต้มลูกได้เสียบวกลบเนี่ยอาร์เซนอลบวกลบ32บวก32นะครับแมนซิตี้บวก30ห่างกันแค่2ลูกคะแนนห่างกันแค่4แต้มนะฮะเส้นทางยังอีกยาวไกลเพิ่งผ่านมาแค่26นัดเหลืออีก10กว่านัดเลยทีเดียวฉะนั้น อะไรก็เป็นไปได้ซึ่งผมไม่เชื่อนะแฟนๆอาร์เซนอลอาจจะบอกว่าลุ้น4แชมป์เหมือนที่ลิเวอร์พูลเคยลุ้นในฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อป4แชมป์อะไรเงี้ยผมคิดว่าอาร์เซนอลไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะ ถ้าให้ผมทายอาร์เซนอลอาจจะได้สักแชมป์หนึ่งนะอันนี้ในความรู้สึกผมเองนะครับในฐานะที่เป็นกลางๆเนี่ยนะฮะ ผมทายว่าน่าจะได้แชมป์คาราบาวคัพนะสำหรับไอ้บุญอาร์เซนอลส่วนที่เหลือน่าจะชวดหมดอันนี้แฟนๆอาร์เซนอลก็อย่ากดผมแล้วกันเพราะว่าผมอันนี้เป็นความคิดของผมนะส่วนตัวของผมโอเคอันดับ3นะครับเป็นสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ26นัดมี50คะแนนครับ ก็ตามหลังซิตี้3คะแนนตามหลังจ่าฝูง7คะแนนนะครับ อันดับ4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด26นัด45คะแนนนะครับ อันดับ5เชลซี26นัด44คะแนนนะครับก็ เชลซีกับแมนยูจี้กันมากเลยนะครับฉะนั้นอาจจะเพลี่ยงพล้ำได้รวมไปถึงหงแดงลิเวอร์พูลอันดับ6นะครับ top 6นะฮะ26นัดมี42แต้มก็คือห่างจากแมนยูแค่3คะแนนเท่านั้นฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้กับพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ5อันดับแรกน่าจะได้ไปนะครับน่าจะได้ไป5อันดับแรกสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าฉะนั้นโควต้านี้ มีไม่ถึง6นะฮะต้องแย่งกันระหว่างแมนยูเชลซี ลิเวอร์พูลแล้วก็อีกทีมหนึ่ง แอสตันวิลล่าน่าจะได้อยู่แล้วแหละ1 ใน 5นะผมว่านะ โอเคเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาหน่อยว่า5อันดับแรกจะเป็นใครนะครับถ้าให้ผมทายไว้ตอนนี้นะ แชมป์ แมนซิตี้ อันดับ2ผมว่าอาจจะอาร์เซนอลนั่นแหละนะฮะอันดับ3ผมให้แมนยู อันดับ4ใจเชียร์เชลซีนะแต่ว่าผมคิดว่าแอสตันวิลล่าไม่น่าจะหลุดอันดับ4นะอันดับ5อาจจะเป็น เชลซีและอันดับ6ลิเวอร์พูล5กับ6ลุ้นเอาแล้วกันนะ ผมคิดว่าบางทีไม่เชลซีก็ลิเวอร์พูลนี่แหละที่จะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก ในฤดูกาลหน้านะครับโอเคนี่คือผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ตารางคะแนน top six นะฮะส่วนทีมชาตินะครับเพิ่งมีการต่อสัญญากันไปสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับเพิ่งต่อสัญญากับทีมชาติอังกฤษคุมไปจนถึงปี 2028มาเข้าถึงเรื่องราวของเราที่จะพูดคุยหลักๆในคลิปนี้ก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกกินโค้ชนะครับเพราะว่าล่าสุดโดนปลดไปแล้ว9คนนะครับทีมที่ทำการปลดโค้ชมากที่สุดในฤดูกาลนี้ได้แก่เจ้าป่า Nottingham Forest นะครับคนแรกที่ปลดก็คือปลดนูโน เอสปิริโตซานโตนะครับนี่คือกุนซือคนแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ที่โดนปลดด้วยนะครับ ปลดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2025 ครับ จากนั้นนะครับวันที่ 27 กันยายนครับ 2025 แกรมพอตเตอร์นะฮะจากขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็โดนเฉดหัวออกจากเก้าอี้กุนซือครับ 18 ตุลาคมกี่เดือนมาเนี่ยกันยาตุลาประมาณ 1 เดือนกับอีก 9 วันเท่านั้นเองนะครับ Nottingham Forest ปลดโค้ชคนที่ 2 ในฤดูกาล 2025-2026 ได้แก่อังเก้ ปอสเตโคกลูนะครับออกจากเก้าอี้กุนซือหลังจากผลงานนี้ย่ำแย่มากถ้าผมจำไม่ผิด 8 นัดน่าจะไม่ชนะใครเลยนะ ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยแต่ว่า ประมาณนี้แหละไม่ชนะใครเลย 8 นัดนะครับ อันดับต่อมาคือคนที่ 4 นะฮะวิกตอร์เปเรล่าจากหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สครับโดนปลดเมื่อ 12 พฤศจิกายน 2025 นะครับมีข่าวว่าเขาเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงาน คุมทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อจากชอนไดส์ด้วยนะฮะ คนที่ 5 ที่โดนปลดก็คือ ผู้จัดการทีมของสิงห์บลูเชลซี หรือว่าโค้ชดีนะฮะอย่างเอนโซมาเลสกานะครับโดนปลด วันขึ้นปีใหม่เลยนะครับ1 มกราคม 2026 นะฮะ ก็ เรื่องอันนี้ไม่เกี่ยวกับผลงานอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เรื่องของ วาจาไม่น่ารักกับบอร์ดบริหารนะฮะฉะนั้นโดนปลดไปนะฮะเอนโซมาเลสกา ต่อกันนะครับประมาณ4วันหลังจากนั้นนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ปลดกุนซือของพวกเขาที่อดทนมาอย่างยาวนานบอร์ดบริหารอุตส่าห์อดทนกับผลการแข่งขันแต่ว่าบอร์ดบริหารจะไม่อดทนกับ วาจาที่ไม่อ่อนโยนกับบอร์ดนะครับเช่นเดียวกับเชลซีนะครับก็คือรูเบน อโมริมครับ โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่พ้นเก้าอี้โค้ชนะฮะอันนี้ชัวร์ๆเลยว่าโค้ชนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ารูเบน อโมริมบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมแต่สโมสรบอกว่าเขาคือโค้ชนะครับ โดนปลดออกไปแล้วก็ตั้งคาริกเข้ามาส่วนเชลซีก็ปลดเอนโซตั้ง เลียมโรซิเนียเข้ามานะครับ11 กุมภาพันธ์ครับ ปลดอีกแล้วครับเป็นไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์บ้างครับทีนี้ปลดโทมัสแฟรงค์นะฮะก็คือปลด ก่อนเช้าวันถัดมาก็จะปลดชอนไดนะครับสำหรับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์โทมัสแฟรงค์นี่ผลงานย่ำแย่นะครับผลงานโดยรวมเลยนะครับก็คือแย่มากนะครับ คือเก็บชัยชนะควานหาชัยชนะได้ยากลำบากเหลือเกินในการคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็แฟนๆต่างไม่ค่อยจะชื่นชอบกับ โปรไฟล์ของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วรวมไปถึงผลงานที่ออกมาทำให้โดนเฉดหัวไปในที่สุดส่วนกุนซือคนล่าสุดจากที่บอกไปก็คือชอนไดส์นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับตามบ้านเราชอนไดส์โดนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ปลดออกจากตำแหน่งนะฮะ win rate นี้น่าจะดีที่สุดนะครับของกุนซือนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยนะครับเมื่อเทียบกับ2คนก่อนหน้านี้อย่างนูโนเอสปิริโตซานโตแล้วก็อังเก้ปอสเตโคกลูนะครับชอนไดนี่ win rate ดีสุดแต่ว่าผลงานก็ยังไม่กระเตื้องนะครับอยู่อันดับที่17ของตารางคะแนนนะครับทำให้โดนปลดเมื่อ12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนโทมัสแฟรงค์นี่อยู่อันดับ16นะครับผลงานในลีกไม่ดีเอาซะเลย นะครับ โอเคนี่คือประมาณนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกกินโค้ชนะครับกินไปแล้ว8คนจะมีอีกหรือเปล่าครับผมคิดว่าน่าจะมีอีกอย่างแน่นอนก่อนเป็นฤดูกาลอาจจะ10คนไม่น่าจะใช่ปัญหาน่าจะมีอีก2คนเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่า10คนในถึงแน่เพื่อนๆคิดว่ารายต่อไปโค้ชคนไหนจะโดนปลดคิดเหมือนผมอยู่หรือเปล่าคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับโอเคฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสุดสำคัญให้กับภาคฟุตบอลนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel แห่งนี้เช่นเดิมนะครับ